ครับคือคำว่าแดชบอร์ดก็เหมือนกับเป็นแผ่นที่เราจะแสดงข้อมูลต่างๆของในระบบของเราให้กับ กลุ่มต่างๆได้รับทราบนะหลักๆก็คือพี่น้องประชาชน ตัวโรงพยาบาลหน่วยบริการหรือนักวิชาการที่จะเข้ามาดูข้อมูล ถามว่าข้อมูลอะไรบ้างที่เราเผยแพร่ตอนนี้ก็จะเป็นข้อมูลเรื่องการใช้เงินของเรานะครับว่า งบประมาณที่เราได้รับจากรัฐบาลเนี่ยเราจ่ายไปให้โรงพยาบาลไหนแล้วด้วยค่าบริการอะไรเท่าไหร่ หรือพี่น้องประชาชนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะโรคนี้มีบริการอยู่ตรงไหนเขตใครให้บริการเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
หรือว่า ตัวหน่วยบริการเองเวลาเบิกค่าใช้จ่ายเข้ามาเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วอยู่ในจุดไหนเผื่อท่านจะได้ติดตามงบประมาณของท่าน หรือว่านักวิชาการอยากจะรู้ว่าเอ๊ะในมองในเชิงระบาดวิทยาตอนนี้โรคไตมีจำนวนมากตรงไหน หรือว่าโรคมะเร็งตรงไหนเพิ่มมากอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็น
อืม
ตัวนี้ที่เราจะเปิดเผยต่อสาธารณะและในอนาคตเนี่ยเราจะเพิ่มปริมาณสิ่งที่เราจะเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆทั้งเรื่องการใช้เงินและเรื่องของบริการที่เกิดขึ้นในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้ล่ะคะเรามีการเปิดเผยมากน้อยขนาดไหนก่อนจะมาเป็นแดชบอร์ดเนี่ยค่ะ
ครับแต่ก่อนหน้านี้เราจะมีเปิดเผยเรื่องระบบจัดซื้อจัดจ้างของเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบประมาณว่าเราจัดซื้ออะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นปกติที่หน่วยราชการเนี่ยเปิดเผยกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่าเมื่อเราใช้งบประมาณปี100,000
อืม ค่ะ
กว่าล้านเนี่ยให้บริการกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็เชื่อว่าก็คงมีคนต้องสงสัยนะครับว่าจ่ายไปค่าอะไรบ้างให้ใครเท่าไหร่ใครได้ไปเท่าไหร่ให้บริการเท่าไหร่แล้วคุ้มค่าคุ้มเงินกับที่เราจ่ายหรือไม่อย่างไรก็จึงจะเกิดว่าเราจะเปิดเผยตรงนี้มากขึ้นมากกว่าที่เราเคยเปิดเผยตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลด้วยนะที่อยากให้มีการเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ
อืม
โดยที่เราก็พยายามที่จะดูเรื่องความลับไม่มีข้อมูลความลับผู้ป่วยใดๆเราก็คิดว่าบริการอย่างนี้เราก็จะให้ผู้ป่วยได้ลองดูก่อนและถ้าท่านต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็สามารถจะส่งข้อมูลเข้ามาในแดชบอร์ดของเราได้เราก็จะเตรียมข้อมูลนี้เผยแพร่ต่อสาธารณะต่อไป
อืม ค่ะ
ประโยชน์ที่เราจะได้รับก็คือเมื่อพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเงินภาษีของท่านใช้จ่ายไปอะไรเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยเราก็เชื่อว่าท่านก็จะมีส่วนร่วมในการให้คำแนะนำหรือตั้งคำถามข้อสงสัยต่างๆซึ่งก็จะเกิดการพัฒนาและก็การใช้เงินก็มีความโปร่งใสมีธรรมาภิบาลมากขึ้นในอนาคตอันนี้ก็คือตัวแดชบอร์ดที่เราเปิดตัวในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเข้าไปดูได้ยังไงคะต้องเข้าไปช่องทางไหน
ก็เข้าไปในเว็บไซต์เราครับผมเข้าไปในเว็บไซต์ก็ไปคลิกใช่ครับเพราะมันจะมีการคลิกเข้าไปตรงนู้นดูตรงนี้ดูก็ง่ายที่เข้ามาในเว็บไซต์เราเลยนะครับ
อ๋อเว็บไซต์สปสชเลย อ้อ ค่ะ